โหราศาสตร์หมายถึงศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการทำนายดวงชะตาของมนุษย์ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต รวมถึงปรากฏการณ์ต่างๆของสังคมและโลก โดยอาศัยการโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้าเป็นหลัก วันนี้ Abdulthaitube จะมาย้อนรอยโหราศาสตร์ และการทำนายดวงชะตา รวมถึงเหตุผลทางจิตวิทยาว่าทำไมคนเราถึงชอบการดูดวง ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในย้อนรอยโหราศาสตร์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี หนึ่ง โบราณนานมา โหราศาสตร์กำเนิดขึ้นมาพร้อมกับอารยธรรมเมโสโปเตเมีย เมื่อชาวสุเมเรียนได้ประดิษฐ์อักษรคูนิฟอร์มขึ้นมา พวกเขาเชื่อว่าปรากฏการณ์ต่างๆบนท้องฟ้าเป็นลางบอกเหตุและจะส่งผลต่อกษัตริย์และอาณาจักร อารยธรรมลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสแห่งนี้ ได้มีกลุ่มคนหลากหลายเผ่าเข้ามาปกครอง คือชาวสุเมเรียน ชาวอัคคาเดียน ชาวบาบิโลเนียนเก่า หรือชาวอาโมไรต์ ชาวอัสซีเรียน จนกระทั่งชาวบาบิโลเนียนใหม่ หรือที่รู้จักกันในชื่อของชาว Chaldean ได้เข้ามาปกครองที่อาณาจักรเมโสโปเตเมีย ชาว Chaldean เป็นชนเผ่าที่เชี่ยวชาญทางด้านโหราศาสตร์พวกเขาได้สังเกตดวงดาวบนท้องฟ้า เพื่อหารูปแบบปรากฏการณ์ต่างๆ ที่อาจจะส่งผลต่อชะตาชีวิตของมนุษย์ พวกเขายังเชื่อว่าดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ต่างๆ มีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้า โดยได้นำชื่อเทพเจ้าในวัฒนธรรมของตนมาตั้งเป็นชื่อดาวเคราะห์ และได้คิดค้นวงล้อจักรราศีขึ้นมา โดยอ้างอิงจากกลุ่มดาว สิบสอง กลุ่มที่ปรากฏขึ้นตามระยะเวลาของเดือนต่างๆเมื่อเวลาผ่านไปถึงยุคที่อารยธรรมกรีกและโรมันเรืองอำนาจ ชื่อดาวเคราะห์ก็ได้เปลี่ยนจากชื่อของเทพเจ้าเมโสโปเตเมีย มาเป็นชื่อเทพเจ้ากรีกโรมันแทน แต่ก็มีความเชื่อมโยงกันได้แก่ ดาวศุกร์ที่มีความสวยงามเหมือนกับเทพีวีนัสของโรมัน และเทพีอิสตาของเมโสโปเตเมีย และชาวกรีกยังได้นำกลุ่มดาวจักรราศีแต่ละกลุ่มนั้นมาเชื่อมโยงกับเรื่องราวในปกรณัม เช่น ราศีกรกฎซึ่งเกิดจากปูที่ถูกสังหารโดยเฮอร์คิวลิสเทพีเฮราจึงได้บันดาลให้ปูตัวนั้นกลายเป็นกลุ่มดาว และราศีพฤษภหรือกลุ่มดาววัว ซึ่งเป็นร่างแปลงของเทพซุสที่ลักพาตัวเจ้าหญิงยูโรปาไปเป็นชายาของตนเป็นต้น แต่เมื่ออาณาจักรโรมันตะวันตกล่มสลายลง ยุโรปก็เข้าสู่ยุคกลาง ทางคริสตจักรได้แบนโหราศาสตร์เพราะถือว่าเป็นความเชื่อนอกรีตที่ขัดต่อหลักศาสนาคริสต์ที่กำลังเรืองอำนาจอยู่ณขณะนั้น แต่โหราศาสตร์ก็ได้กลับมาที่ยุโรปอีกครั้งในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการโดยถูกนำมาประยุกต์ใช้ร่วมกับศาสตร์อื่นๆ เช่น การเล่นแร่แปรธาตุ การแพทย์ในยุคนี้ก็ได้มีนักโหราศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งชื่อนอสตราดามุส ซึ่งคำทำนายหลายครั้งของเขานั้นก็ได้เกิดขึ้นจริง เช่น การสวรรคตของพระเจ้าองรีที่สองแห่งฝรั่งเศส การปฏิวัติฝรั่งเศส ภาวะโลกร้อน เป็นต้น สอง โหราศาสตร์สองโลก การทำนายดวงชะตานั้นมีมากมายหลายประเภท ทั้งโหราศาสตร์ที่ต้องอาศัยการทำนายจากดวงดาว เช่นจักรราศีของตะวันตก ซึ่งเป็นกลุ่มดาว สิบสอง กลุ่มที่ปรากฏขึ้นตามระยะเวลาของเดือนต่างๆ ได้แก่ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีตุล ราศีพิจิก ราศีธนู ราศีมังกร ราศีกุม และราศีมีนส่วนวัฒนธรรมไทยและฮินดูก็มีความเชื่อว่ามีเทวดาเก้าองค์ซึ่งเรียกว่าเทวดานพเคราะห์ ซึ่งเป็นตัวแทนของดาวเคราะห์แต่ละดวง และคอยควบคุมดวงชะตาของมนุษย์ คือพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระพฤหัสบดี พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู และพระเกตุ นอกจากนี้ยังมีปีนักษัตร ซึ่งเป็นการนับปีจนครบรอบ สิบสอง ปีในความเชื่อจีน เกาหลี ญี่ปุ่น เวียดนาม และไทยโดยใช้สัญลักษณ์เป็นสัตว์ สิบสอง ชนิด คือ ชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ กุล โดยโหราศาสตร์ไทยจะนำวันเดือนปี และเวลาตกฟากมาทำนายดวงชะตา ส่วนโหราศาสตร์จีนนั้นก็มีมากมายหลายแขนง ได้แก่ฮวงจุ้ย ซึ่งมีความหมายว่าลมและน้ำในภาษาจีน เนื่องจากคนจีนนั้นเชื่อว่าลมและน้ำเป็นพลังงานที่สำคัญและส่งผลต่อชีวิตของมนุษย์จึงได้นำศาสตร์นี้มาใช้ในการสร้างที่อยู่อาศัยให้กลมกลืนและเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ โงเห้งหมายถึงธาตุทั้งห้า คือทองไม้ไฟดินและน้ำ โดยมีอวัยวะบนใบหน้าเป็นตัวแทนของแต่ละธาตุ คือหูซ้าย หูขวา หน้าผาก จมูกและปาก ชาวจีนเชื่อว่าลักษณะของอวัยวะแต่ละส่วนบนใบหน้านั้นจะสามารถบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของแต่ละคนได้และยังมีการทำนายที่ต้องใช้อุปกรณ์ เช่น เซียมซีของจีน โดยการเขย่ากระบอกที่มีไม้ติ้ว ยี่สิบแปด ไม้ ซึ่งแต่ละไม้จะมีเลขเขียนกำกับอยู่ หากไม้ใดหล่นออกมาให้อ่านคำทำนายของหมายเลขนั้นๆ ซึ่งในวัฒนธรรมญี่ปุ่นก็มีการทำนายที่คล้ายกัน เรียกว่าโอมิคุจิ โดยมีทั้งรูปแบบที่เหมือนกับเซียมซีของจีน และการสุ่มหยิบกระดาษคำทำนายในกล่องตามวัดหรือศาลเจ้า ไพ่ทาโร่หรือที่คุ้นเคยกันในชื่อไพ่ยิปซีโดยมีต้นกำเนิดมาจากชาวโรมานีหรือชาวยิปซี ไพ่ทาโร่จะแบ่งเป็นสำรับใหญ่และสำรับเล็ก ซึ่งสำรับเล็กจะแยกเป็นสี่ประเภท คือไม้เท้า ถ้วย ดาบ และเหรียญ โดยแต่ละใบจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป คือสำรับใหญ่จะเป็นคำทำนายหลักของเจ้าของดวงชะตา ไพ่ไม้เท้าทำนายเกี่ยวกับความมุ่งมั่น ไพ่ถ้วยทำนายเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึก ไพ่ดาบทำนายเกี่ยวกับอุปสรรค และไพ่เหรียญทำนายเกี่ยวกับเงินทอง ลูกแก้วพยากรณ์เป็นการทำนายดวงชะตาโดยใช้ลูกแก้วเป็นสื่อกลาง โดยนักทำนายจะตีความดวงชะตาจากภาพที่ปรากฏในลูกแก้ว นอกจากนี้ยังมีการทำนายด้วยการดูลายมือ ซึ่งบางคนเชื่อว่าลายมือนั้นสามารถบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยและอนาคตของเจ้าของดวงชะตาได้ โดยหลักๆจะดูสี่เส้น คือเส้นความรู้ เส้นชีวิต เส้นจิตใจ และเส้นวาสนา เห็นได้ชัดว่าทั้งโลกตะวันตกและโลกตะวันออกนั้นต่างก็เชื่อเรื่องการทำนายดวงชะตาเหมือนกัน เพียงแต่วิธีการทำนายและการตีความจะแตกต่างกันออกไปตามความเชื่อและวัฒนธรรมของตน สาม การทำนายยุคใหม่ แม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไป แต่ความนิยมของโหราศาสตร์และการทำนายดวงชะตาก็ยังเป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบัน เช่นที่ภัตตาคารจีนในสหรัฐอเมริกา มักจะแจกขนมที่เรียกว่าคุกกี้เสี่ยงทายให้กับลูกค้า หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้ว โดยข้างในคุกกี้จะมีคำทำนายหรือข้อความอวยพรให้กับลูกค้า นอกจากนี้โหราศาสตร์ยังมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบให้ทันสมัย และเข้ากับยุคโลกาภิวัตน์มากขึ้น ได้แก่การดูไพ่ทาโร่หรือเสี่ยงเซียมซีออนไลน์ การดูดวงชะตาแบบรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน หรือรายปี ทั้งด้านสุขภาพ การเรียน การงาน เงินทองความรัก รวมถึงแบบทดสอบทายนิสัยและความรักจากสิ่งที่ชอบ เช่น สีเสื้อผ้า สัตว์ อาหาร ดอกไม้ ซึ่งสามารถทำได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตและแอปพลิเคชันดูดวงต่างๆ เบอร์โทรศัพท์มงคล และเลขทะเบียนรถมงคล โดยเชื่อว่าเลขที่เหมาะสมจะช่วยเสริมให้หน้าที่การงานและชีวิตดีขึ้น สีเสื้อมงคลหรือสีเสื้อประจำวัน ซึ่งเชื่อว่าหากสวมเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับตามสีที่เป็นมงคล ก็จะทำให้วันนั้นโชคดี โดยจะมีตารางบอกว่าแต่ละสีจะเสริมดวงด้านใด และสีที่สวมใส่แล้วโชคร้าย ส่วนชาวญี่ปุ่นและเกาหลีเชื่อว่าหมู่เลือดทั้งสี่คือ เอ บี โอ และ เอ บี นั้นสามารถบ่งบอกถึงลักษณะนิสัย หน้าที่การงานและความรักของแต่ละคนได้ เช่นคนหมู่เลือด เอ จะมีนิสัยรอบคอบ อดทน และมีความรับผิดชอบ ส่วนคนหมู่เลือด บี นั้นจะมีความมั่นใจสูง ดื้อรั้น และรักอิสระเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีแบบทดสอบบุคลิกภาพที่เรียกว่า เอ็ม บี ที ไอ ซึ่งเป็นบุคลิกภาพที่สามารถบ่งบอกถึงตัวตนและทัศนคติของแต่ละคน ผ่านตัวอักษรภาษาอังกฤษ สี่ ตัว โดยคำตอบจะมี แปด ตัวอักษร คือ E มาจาก extrovert ชอบเข้าสังคม I มาจาก introvert เก็บตัว S มาจาก sensing อยู่กับความเป็นจริง N มาจาก intuition ใช้สัญชาตญาณ T มาจาก thinking ตัดสินใจด้วยตรรกะและเหตุผล F มาจาก feeling ตัดสินใจด้วยความรู้สึก J มาจาก judging มีระเบียบแบบแผน และ P มาจาก perceiving ยืดหยุ่นและปรับตัวง่าย สี่ ทำไมคนเราถึงชอบการดูดวง เมื่อเกิดความไม่สบายใจหรืออยู่ในช่วงที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนผ่านในชีวิต เช่นการเปลี่ยนงาน การแยกทางกับคนรัก แต่ละคนนั้นก็มีวิธีการจัดการกับปัญหาที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็แก้ไขปัญหาด้วยตนเอง บางคนก็ต้องการคำปรึกษา ซึ่งการดูดวงนั้นก็เป็นหนึ่งในวิธีที่หลายคนเลือก เพราะคำทำนายที่ได้รับนั้นอาจจะนำไปสู่หนทางที่ช่วยแก้ปัญหาได้ ถึงแม้ว่าปัญหาจะไม่สามารถแก้ไขได้เลยทันที แต่อย่างน้อยคำทำนายนั้นก็จะทำให้เกิดความสบายใจมากขึ้น และยังเป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตอีกด้วย นอกจากนี้ยังทำให้เข้าใจตัวเองและผู้อื่นได้มากขึ้น เช่นแบบทดสอบ เอ็ม บี ที ไอ ที่บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยและทัศนคติในเบื้องต้นของแต่ละคน อย่างไรก็ตามนักจิตวิทยาก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตว่าคนที่เชื่อเรื่องโหราศาสตร์นั้นมีแนวโน้มว่าจะเชื่อเรื่องอำนาจนอกตนหรือ external locus of control คือปัจจัยภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้ ทั้งโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือเวรกรรม ส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้น ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย Abdulthaitube ไม่ได้จะตัดสินว่าคนที่เชื่อเรื่องโหราศาสตร์และการทำนายดวงชะตานั้นเป็นคนงมงายไม่มีเหตุผล เพราะว่าทุกคนนั้นต่างก็มีวิธีการรับมือและการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันออกไปครับ